ผมผู้กำกับโบ้ลิขิต เรืองโหน่งผู้กำกับสายเลือดอีสาน และนี่คือเวทีของคนมีฝัน ผู้ใดอยากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในภาคอีสาน ขยับเข้ามาไทแบนด์แคสติ้งโปรเจกต์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการไทแบนด์แคสติ้งโปรเจกต์ซีซั่น1นะครับเมื่อนี้ก็เดินทางมาถึง EP 9แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าแบบเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันเทื่อนี้แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับเฮาก็นั่งอยู่กับ 3 คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และนั่นก็คือ TB01 น้องเต๋าและ TB10 น้อง1นะครับ และ TB12 น้องพีนั่นเองครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 3 คนพร้อม และอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้ง 3 คนนะครับก็จะได้เป็นศิลปินในสังกัดไทแบนด์นะครับแล้วก็เซ็นสัญญาเพื่อทำงานกับเฮาตลอดระยะ 1 ปีเต็มจากนี้ไปนะครับ และกับเมื่อวานนี้นะครับเฮาได้มีการคัดออกไปคนหนึ่งนั่นก็คือน้องกวีนั่นเองนะครับผมในโจทย์ของหนังสั้นโฆษณานะครับ ก็ขอให้น้องสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้นะครับ แต่วันนี้คนที่อยู่ก็ต้องขอแสดงความยินดี เพราะว่าพวกคุณก็คือที่สุดของการแข่งขันครั้งนี้แล้วนะครับ แต่ว่าการลุ้นยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับเฮายังต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ มี 1 ใน 3 คนนี้นะครับจะเป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลเงินสดมูลค่า 20,000 บาทนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 1 จะได้รับเงินรางวัลเงินสดมูลค่า 10,000 บาทนะครับ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับ 2 จะได้รับเงินรางวัลเงินสดมูลค่า 5,000 บาท พร้อมกับโล่จากบริษัทไทแบนด์ของเฮาพร้อมนะครับ และอย่างที่บอกไปนะว่าน้องๆก็จะได้เซ็นสัญญาร่วมผลิตผลงานต่างๆ กับทางบริษัทของเฮาพร้อมบ่ว่าจะเป็นหนังสั้นนะครับซีรีส์ภาพยนตร์มิวสิกวิดีโอต่างๆนะครับแน่นอนว่าน้องๆจะต้องมีผลงานให้กับทุกคนได้ดูกันแน่นอนนะครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจแฮงครับที่เจ้าของเดินทางฝ่าฟันมาด้วยความตั้งใจจนมาถึง EP สุดท้ายครับ
น่าจะทำได้ดีแล้วครับ เพราะว่าเขาผ่านด่านที่โหดกว่านี้มาหลายแล้ว ผมคิดว่าด่านนี้ด่านอีกด่านเดียวนี่ก็น่าจะเล่นได้สบายเลยครับ เพราะว่าความกดดันโกมีแล้วครับ
มันก็มีความที่แบบตื่นเต้น มีความที่แบบกังวลหน่อยนึงว่าเฮาสิเฮ็ดออกมาได้ดีบ่แต่ว่ามาตรฐานโดยที่เฮาแบบฝ่าฟันทุก EP มาฮอดมื้อนี้ครับผมคิดว่าเฮาพร้อมแล้วที่สิแบบเฮ็ดเต็มที่กับหนังที่เฮาจะเฮ็ดออกมาครับผม
แต่ก่อนอื่นวันนี้ขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ น้องไบโอออยนักแสดงรุ่นพี่จากไทแบนด์ของเรานั่นเอง แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ พี่โบกัสซุปตานะครับ นักข่าวนะครับ ในวงการบันเทิงของเรานะครับ ผมแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ วันนี้พี่โบกัสก็จะมาร่วมสอดส่องเนาะมาดูว่าน้องๆจะทำแคมเปญสุดท้ายได้ดีแค่ไหน ซึ่งโจทย์สุดท้ายในการแข่งขันเทือนี้นะครับ นั่นก็คือโจทย์หนังสั้นสำนึกรักบ้านเกิดนั่นเองนะครับ ซึ่งในโจทย์เนี่ยที่ถือว่าเป็นการแข่งขันบออันนี้กะบอเชิงนะครับ เพราะว่า มันถือว่าเป็นการมาสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันมากกว่านะครับ ซึ่งวันนี้น้องๆจะได้เล่นหนังจบเรื่องเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะได้เล่นหนังเรื่องเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็เล่นคนละบทด้วยนะครับ วันนี้ซึ่งแต่ละบทบาทก็คือทางผู้กำกับก็จะเป็นคนเลือกเองว่าบทใดมันเหมาะกับผู้ใดนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาเบิงมาติดตามมาให้กำลังใจน้องๆว่าสิเฮ็ดผลงานในมื้อนี้ออกมาได้ดีส่ำใดนะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่ามื้อนี้ กะ ทั้ง 3 คนจะได้
รับบท
ไม่วันนี้ 3 คนจะได้เซ็นสัญญาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทไทแบนด์นะครับเฮาก็เลยจะให้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมคณะกรรมการ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
และก็ทีมงานทุกคนได้เป็นสักขีพยานว่าในการแข่งขันเทื่อเนี่ยเฮาบ่ได้ขายฝันเฮาบ่ได้ตั๋วว่าสิเซ็นสัญญาแล้วก็บ่เซ็นแล้วก็บ่ดูแลน้องอหย่างสิ
ค่ะ อ่า อ่า
นะครับ วันนี้เราจะให้เซ็นต่อหน้าสื่อไปเลยว่า
ค่ะ
คุณได้เซ็นจริง แล้วก็ได้ทำงานจริงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทุกคนอ่านสัญญาให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะเริ่ม
อืม
เซ็นสัญญากันนะครับ เชิญครับ
กะก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีค่ะกับน้องๆทั้ง3คน เพราะว่าก็รู้ๆกันแล้วเนาะว่าถ้ามายืนถึงจุดนี้3คนเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันเป็นที่ประจักษ์เลยก็คือต้องได้เซ็นสัญญากับค่ายของเฮา
ครับก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับว่าสิเซ็นหรือบ่เซ็นเพราะว่าเฮาก็ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าเซ็นก็ได้บ่เซ็นก็ได้นะครับอันนี้คือบ่ได้บังคับอีหลีนะครับสำหรับบางคนอาจจะแค่อยากมาหาประสบการณ์ หรือว่าอยากจะมาเอาเงินรางวัลแค่นั้นก็ได้คือกันนะครับอันนี้บ่ซีเรียสเลยอีหลีอันนี้บ่อีหลีนะครับก็คือเซ็นบ่เซ็นจังใดก็ร่วมงานกันได้คือเก่าครับ
จริงๆ อย่างที่ผู้กำกับโบ้เขาก็พูดอยู่แล้วว่าจะเซ็นก็ได้จะไม่เซ็นก็ได้ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่เซ็นแล้ววันหนึ่งเนี่ยพอคุณเริ่มมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยคุณไม่มีเกราะที่มาบังคุณอ่ะคุณจะสามารถรับแรงต้านเหล่านั้นได้หรือเปล่า
พี่โบ้ครับ ผมไม่สะดวกที่จะเซ็นครับพี่
ทำไมครับ
ผมมองว่าถ้าเซ็นไปแล้วกลัวทำอย่างอื่นไม่ได้ครับ เหมือนกลัวมันปิดโอกาสตัวเองด้วยล่ะพี่
พีทเป็นอีหยังถ้าพีทบ่อยากเซ็นสัญญาพีทมาประกวดเฮ็ดหยังงง
ที่จริงเรื่องการเซ็นสัญญาเนี่ยมันต้องทำความเข้าใจนิดนึง เพราะว่าบางคนเขาอาจจะกังวลนะครับ เพราะว่ามันก็มีเรื่องฟ้องร้องมีอหย่างกันเกิดขึ้นนะครับผม แต่ว่าสำหรับในมุมของค่ายแล้วก็รู้สึกว่าเฮาอยากให้อยู่นำกันด้วยความสบายใจมากกว่า ถ้าเกิดว่ามื้อหนึงต่อให้เฮาเซ็นไป แต่ว่าถ้าใจเขาบ่อยู่กับเฮาแล้วเฮาก็ยินดีที่จะคืนสัญญาให้นะครับ
ผมบ่ฮู้เด้ครับว่าไผสิเซ็นหรือว่าบ่เซ็นแต่ส่วนตัวผมแล้วผมเซ็นแน่นอนครับ
การที่ผมตัดสินใจเข้ามาแข่งขันก็แสดงว่าผมตัดสินใจเซ็นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
ก็ให้น้องตัดสินใจเองว่าเซ็นหรือบ่เซ็นนะครับ แต่ว่าสำหรับพี่คือให้สิทธิ์เต็มที่ครับเซ็นก็ได้ไม่เซ็นก็ได้ครับ การเซ็นสัญญามันเหมือนการเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน การเลือกที่จะมาเป็นสมาชิกในครอบครัวไทแบนด์ของเรา เพราะฉะนั้นถ้ามันมีงานน่ะพี่ก็จำเป็นที่จะต้องให้กับครอบครัวคนในครอบครัวก่อนนะ ของเราถ้าเราไม่เซ็นมันก็เหมือนเป็นคนอื่นใช่ไหมพี่ไม่ได้ว่าเรามาเอารางวัลแล้วเรากลับบ้านไปเลยก็ได้ แต่ว่าพี่อยากให้พีทน่ะได้มีผลงานกับเพื่อน ให้พีทได้มีแสงมากขึ้น เงินน่ะสมมุติว่าพีทได้ที่หนึ่งพีทได้แค่20,000แต่ถ้าพีทดังอ่ะพีทจะได้อีกมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นพี่อยากให้มองถึงจุดดีตรงนี้ มันจะมีคนคอย support คอยดูแลเราด้วย และที่สำคัญเนี่ยสัญญาเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้เราอ่ะโดนเอาเปรียบ สัญญามันระบุแล้วว่าเราได้ส่วนแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วค่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่มีสัญญาเนี่ยสมมุติว่าทางค่ายรับงานให้แล้วทางค่ายหักเอาเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราตกลงก็ได้นะ เราเป็นเด็กเราไม่รู้หรอกเราทางค่ายอาจจะบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นงานช่วยนะ แบบพี่เขามีพระคุณกับเรา แต่จริงๆแล้วทางค่ายอาจจะรับเต็มมา แต่ว่าให้เราไปทำงานฟรีอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น เนี่ยสัญญามันเป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆอ่ะได้ประโยชน์และอุ่นใจ และ1ปีไม่ได้นานเลย1ปีแค่แป๊บเดียว เรายังไม่ได้ทำผลงานอะไรเยอะแยะด้วยซ้ำคือสัญญาหมดแล้ว เดี๋ยวปีหน้าพี่ค่อยคิดใหม่ก็ได้ว่าแบบถ้าร่วมงานกันแล้วมันไม่โอเคอ่ะเราก็ค่อยเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาก็ได้ อันนี้คือพี่พูดให้ฟังเนาะไม่รู้ว่าจะสบายใจขึ้นไหมแต่พี่ว่าพีทน่ะแอบกังวลตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ารอบ3คนสุดท้ายแล้วแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ให้ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าพีทอยากจะเซ็นหรือไม่เซ็นแต่ถ้าไม่เซ็นพี่ไม่ซีเรียส
ก็ผมมองเบิ่งสัญญาแล้วอ่ะคันเฮาเซ็นไปบางเทื่อก็เทิงการเรียนเนาะครับเพื่อเฮามีติดธุระในการเรียนจั่งซี้ย้านเฮ็ดหยังตามสัญญาบ่ได้แล้วก็ในเรื่องต่างๆที่เราต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานที่แบบว่าอยู่บ้านจั่งซี้แหมครับย้านแบบว่ามันขัดกับสัญญาจั่งซี้แหมครับย้านเฮ็ดบ่ได้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเซ็นก็ได้ครับพี่
เมื่อกี้กังวลอะไร
กังวลเรื่องที่เราจะไปทำอย่างอื่นนี่แหละครับพี่
จริงๆอ่ะ พี่ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องอยากทำใช่ไหมแต่จริงๆมันคุยกันได้จริงๆอ่ะสมมติว่าถ้ามันเป็นประโยชน์กับพีทอย่างเงี้ยพี่ไม่ซีเรียสเลยพี่ให้ไปทำได้เต็มที่
ใช่ครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองการทำให้ตัวเองแบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยมันไม่มีใครปิดกั้นกันอยู่แล้วแต่ว่าบางทีแค่อย่าข้ามหน้าข้ามตากันแค่นั้นเองสมมติถ้ามันมีสัญญาเราก็อาจจะบอกกับทางสังกัดนิดนึงเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวให้น้องพีเซ็นครับเชิญครับ
ก็พอฟังพี่โบเว้านะครับก็เลยเห็นว่าสัญญามันก็บ่ได้แปลว่าบังคับเกินไปมันก็ยังมีสามารถพูดคุยกันได้นะครับผมก็เลยว่า เซ็นดีกว่าเพราะว่าเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวไทแบนด์อยู่แล้วนะครับ
ครับแล้วก่อนสิเข้าสู่การแข่งขันในโจทย์ต่อไปก็อยากจะให้นะครับทางคณะกรรมการได้เว้าอีหยังกับน้องๆสักนิดนึงครับเชิญพี่โบกัสแสดงความยินดีแล้วกัน
ก่อนอื่นเลยนะคะก็ฝากบอกทั้งพีทหนึ่งแล้วก็เต่านะคะเส้นทางของความสำเร็จในวันนี้เนี่ยมันเป็นแค่การเริ่มต้นแต่พี่ก็เชื่อเสมอว่าการที่น้องฝ่าฟันมาถึงวันนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าหลังจากนี้สิ่งที่ได้ตามมาก็คือในเรื่องของชื่อเสียงจะได้คนติดตามจะได้ยอด follower ที่มันเพิ่มขึ้นเอาง่ายๆเลยว่าเราจะได้แสงจากคนที่เราไม่รู้จักเพราะฉะนั้นวันหนึ่งถ้าเราเป็นคนของประชาชนจงอย่าลืมว่าจุดเริ่มต้นเราอะมาจากที่ไหน ดังแล้วก็อย่าลืมตัวและที่สำคัญเป็นเด็กที่น่ารักกับผู้กำกับโบ้ทุกคนด้วยนะคะเพราะเชื่อว่าผู้กำกับโบ้เนี่ยส่งให้ทุกคนถึงฝันแน่นอนแล้ววันหนึ่งเราอาจจะเห็นทั้ง3คน จะอาจจะโลดแล่นอยู่ในช่องใหญ่ๆอาจจะเป็นศิลปินแถวหน้าของเมืองไทย เราไม่รู้แต่ที่แน่ๆวันนี้เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของแสงที่ดีก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเส้นทางของวงการบันเทิงนะคะ
โอเคขอบคุณพี่โบกัสครับ พี่ไบโอ พูดถึงน้องๆสักนิดนึงกว่าที่เขาจะมายืนอยู่3คนสุดท้ายได้เป็นไงบ้างครับ
กาเท่าที่สังเกตเนาะตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้ เห็น การพัฒนาของแต่ละคนแบบเพิ่มขึ้นทีละขั้นทีละขั้น จนมาฮอดตอนเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าสามารถร่วมงานได้กับทุกคนแล้วทุกคน3คนเนี่ยสามารถร่วมงานกับคนอื่นได้ดีนะคะ
โอเค อ่ะอย่างที่บอกไปนะครับว่า3คนนี้คือคนที่ทางค่ายของเฮานะครับแล้วก็ทุกๆคนลงความเห็นว่าอยากจะร่วมงานด้วยมากที่สุดนะครับซึ่งคิดว่า character แบบนี้แหละนะครับที่จะสามารถที่จะไปต่อกันได้อีกโดนๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนผสมที่ลงโตที่สุดนะครับก็คืออย่างเช่นหนึ่งอย่างนี้พี่รู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยในตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะครับเวลาที่อยู่ในรายการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรามองไปจะเห็นเขา standby ตลอดเวลาจะไม่ต้องให้ทีมงานไปตามหรือว่าอะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่มันสร้างความประทับใจให้ทีมงานได้แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าถ้าเกิดจะให้โอกาสผู้ใดสักคนเนี่ยต้องเป็นคนลักษณะนี้ ที่รู้สึกว่าเขาโฟกัสและจดจ่อกับงานเขาตลอดเวลามันดูเป็นมืออาชีพจนกว่าจะถึงวินาทีที่เราเสร็จงานปุ๊บเราถึงจะแบบมีชีวิตเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย สำหรับพี่จริงๆก็รู้สึกว่า กับเป็นคนที่คุยง่ายนะครับเป็นคนที่เว้าได้สอนได้แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่า character เขาเนี่ยจะสามารถที่จะเขาก็คนง่ายเห็นคนตกหลุมรักง่ายเป็นคนมีเสน่ห์อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถือว่าถ้าปรับอีกนิดอีกหน่อยคือเป็นคนที่ perfect ได้เลย นะครับเต๋าก็เป็นคนหนึ่งที่พร้อมใช้เนาะรู้สึกว่าเต๋ากะ ยังขาดนิดๆหน่อยๆคือกันนะครับ3คนเนี่ยคือเอาแค่เอามาแต่งเติมแล้วก็เฮารู้สึกว่าเฮาเนี่ยแนวทางนิดหน่อยก็คือน้องสามารถที่จะไปได้ดีทุกคนเลย ก็จะกลายเป็นคนคุณภาพไปเลย แล้วก็จะฝากไว้ว่าอย่างที่พี่โบกัสบอกว่า ถ้าวันหนึ่งที่เรามีแสงมีคนรู้จักเยอะๆ เราอย่าลืมตัวเฮาอย่าลืมว่าเฮาเริ่มมาจากจุดที่มันบ่มีอหย่างเลย จุดที่บ่มีผู้ใดเหลียวเห็น แต่ว่าทางค่ายหยิบเฮามาเพื่อให้โอกาสแล้วก็เพื่อชูเฮาขึ้นให้สูงกว่าหมู่แล้วเพื่อที่ได้คนเหลียวเห็นเฮาหลายกว่าหมู่เพราะฉะนั้นในเมื่อที่เฮาสูงแล้วอ่ะเฮามีโอกาสที่เฮาจะไปสูงกว่านั้นอีกไปดวงอาทิตย์นะเฮาก็อย่าลืมในจุดที่มันเป็นบันไดที่เฮ็ดให้เฮาขึ้นไป
นี่คือมาติโน มาติโนไม่ใช่น้ำหอม แต่มาติโนคือเวทมนต์
ยากระใส่เส้นตามังกรดำบ่ว่าสิปวดตามคอตามเส้นเอ็นตามังกรดำเอาอยู่ครับ ลองเบิ่งเลยครับ
อาหารเสริมลดเบาหวานตรามังกรดำไผใช้เพิ่นก็ว่าดี ผมแนะนำเลยครับ
ยาสีฟันจัมโบ้สไมล์ยาสีฟันสูตรเข้มข้นพิเศษ ใส่ปุ๊บกินปากหายปั๊บ แนะนำให้ลองเลยครับ
ทุกคนมือนี้อย่างที่บอกนะครับว่าน้องๆสิได้ลงมาถ่ายทำหนังสั้นแบบเต็มเรื่องเป็นเที่ยแรกนะครับก็คือนี่เลยข้างหลังนี่กำลังซ้อมกันอยู่แล้วก็น้องๆพร้อมแล้วที่จะเฮ็ดผลงานให้ทุกคนได้เบิ่งกันมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศการถ่ายทำนะครับว่าจะเป็นจังไดแล้วก็เดี๋ยวสิมีผลงานแบบเต็มเรื่องมาให้ทุกคนตัดสินพร้อมว่ามื้อนี้แต่ละคนเฮ็ดงานเป็นจังไดแน่นะครับรวมไปถึงว่าสิสามารถร่วมงานกับทีมงานคนอื่นได้ดีบ่พร้อมนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งการทำงานกันเลยครับ Action
นี่นะครับป้าสัญญาณมันจับ
แม่กูเป็นหนีพนันวะ
ป้าคือตอเหล ป้าควรเสนอของผมเอง เออน่าเดี๋ยวผมจัดการเอง
แม่บ่ฮู้โตเลยติ ว่าสิ่งที่แม่เฮ็ดอยู่อ่ะ มันบ่ถูกต้อง
โอเคครับทุกคนตอนนี้น้องๆก็ได้ถ่ายทำหนังจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือหนังสั้นสำนึกรักบ้านเกิดนั่นเองนะครับผมอยากรู้ว่าผลงานที่ออกมามื้อนี้สิเป็นยังไงแน่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
แม่สวัสดีครับ
แม่ดีใจลูกแม่ดีใจ คิดฮอดบักหลาคือกัน
ครับ เปเป้มีของฝากมาให้น้องบ่
อุ้ยวุด แค่นี้ถามว่าอ้ายเมื่อยบ่เป็นจังไดเนี่ย อันนี้อหย่างว่าถามหาของฝาก
ก็โดนไหนกลับมาบ้านเนาะก็ต้องมีของฝากให้น้องตัวใส่ๆเอามาข้างหลัง
เออน่ะมันอยู่ในนี่ล่ะไอ้เอามาฝากอยู่ในกระเป๋าไอ้นี่ล่ะ
ได้หยังมาฝากน้องอยู่ติลูก
ได้อยู่แม่นี่อยู่ในกระเป๋าด้วยนี่
อ่ะไปลูกมาเมื่อยๆขึ้นไปกินข้าวกินน้ำกันเถอะลูกไป
ครับแม่
ไปไปเอาฮับของอ้ายหน่อย
เดี๋ยวไอ้เป๊ะ โอ้อยากกลัวมันก็ล่ะ
ถามหาแต่แนวดีๆของฝากของฝากอยู่หั่นล่ะ
แม่ถึงบ้าน
ยาย
เอ้า ว่าจังไดล่ะหวี
ข่อยได้ยินข่าวว่าบักเป้น่ะ มันกลับมาจากกรุงเทพแล้วแม่นบ่
แม่นเขาก็มาฮอดวังหั่นล่ะ
ลูกชายเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพโดนน่ะ กลับมาก็คือสิได้เงินมาให้แม่ใช้หลายเนาะ
ก็พอได้อยู่นั่นล่ะ
คือจั่งซี้ดอกยาย ที่ข่อยมาหาเจ้ามื้อนี้น่ะ ข่อยว่าสิมาถามเบิ่งว่าบักเป้อะมันอยากซื้อที่ดินเก็บไว้บ่พอดีช่วงเนี้ยข่อยฮ้อนเงินสิได้ใช้เงินหลาย ข่อยก็เลยว่าสิมาขายให้ถูกๆ
มึงสิขายให้มันไร่ละเท่าใดล่ะ
ข่อยมีที่อยู่5 ไร่ข่อยสิขายให้ไร่ละแสน ปกติน่ะ เจ้าก็ฮู้ ว่าที่แถวเนี่ยเขาขายกันไร่ละ150,000ถึง200,000พู้นเด้
มันก็แม่นอยู่
แม่ เจ้าสิขายที่ดินบ่
เออมึงก็ฮู้ว่าเราสิได้ใช้เงินหลายน่ะขายๆไปโลดน่ะ
แม่เฮามีนาแค่อยู่หาไร่เด้ คันขายไปแล้วเฮาสิหยังปลูกข้าวกิน
เอาจั่งซั้นล่ะเนาะยาย จั่งใดข่อยก็ฝากถามบักเป้ได้เด้อถ้ามันสิซื้อน่ะก็จ่ายมาก่อน100,000ก็ได้ แล้วส่วนที่เหลือ ก็จั่งค่อยจ่ายกันหลังจากโอนเรียบร้อยแล้วข่อยนะง่ายๆบ่ยาก
เออ เดี๋ยวกูสิเว้าสู่มันฟังดอกเด้อ
จ้ะยายข่อยขอบใจหลายๆเด้อ
ผมว่ามันก็ถืออยู่ได้แม่ หรือว่าเฮาสิซื้อไว้บ่ล่ะแม่
บักหลามีเงินบ่ล่ะลูก ถ้าบ่มีเงินบ่ทันได้ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ผมกับพ่อมีอยู่แม่ ก็ได้กลับมาหลายแสนอยู่ ผมว่าถ้าแม่สิซื้ออะก็บ่น่ามีปัญหาเลยครับ
เป้ ซื้อๆไปโลดเดี๋ยวผมนี่แหละเจ็ดหน้าแทนไอ้เป้กับแม่เอง
โอ้ยให้มันแน่ มึงสิได้จักน้ำเหือวุฒ
เออ ข้าสั่นก็เอาจังสี่ลูก เฮาไปมัดจำเพิ่นไว้ก่อนจักแสนถือว่าเฮาซอยป้าหวีเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเดือดร้อนเงิน
เนาะ
ได้ครับแม่
มื้อไปโอนเฮาจังไปจ่ายส่วนที่เหลือ เอาจังสั่นเนาะลูกเนาะ
ครับแม่ได้ครับ
นะ เพชร เป็นหยังแม่มันคือขายทีวะ ทีบักงามเลาบ่เสียดายติ
แม่กูเลาติดหนี้การพนันวะตอนนี้ก็เป็นหนี้เขาไปทั่วเขาก็ทวงอยู่ทุกมื้อ ก็ต้องฟ้าวหาไปจ่ายเขาก่อน
คาซัน แม่มึงบ่เหลือหยังไว้ให้มึงเลยติ
อืม แต่บ่เป็นหยังดอก เลาอยากเฮ็ดหยังน่ะให้เลาเฮ็ดโลด
ถ้าสั่นข่อยกลับกันเด้อ
ครับป้า ขอบคุณหลายๆด้วยป้าที่ให้ผมดูแลทีมงานต่อ ป้าสวัสดีครับ
จ้า สูคิดติ ว่ากูสิยกทีให้สูอีหลีสัตว์ว่าเงินกูก็ได้มาแล้วหลักฐานอีหยังก็บ่มีแกกอย่าง เฮ้ย โง่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ
เจ้าหมายความว่าจั่งใดแม่
อุ้ย ตกใจหมด มาบ่ให้ซุ่มให้เสียงมึงบ่ต้องมาสารแหน่บักเพชรอยู่ซื่อๆเดี๋ยวทุกอย่างมันสิดีเอง
ปวี ปวีครับ พร้อมแล้วไป
เอ้า ปวีเราไปใส่วะ คือว่าสินัดโอนทีมื้อนี้
เอาเพชรแม่มึงล่ะ
แม่กูเลาไปซื้อกับข้าวอยู่บ่ทันกลับมาเลย
เอาก็จังนัดพวกกูไปโอนที มันแม่มึงลืมหรอบ่
นั่นเด้แม่กูกลับมาพอดีเลย
มีหยังกันเราพากันมาหยังนี่
เอาอีหวีมึงคือเว้าจังซั่นมึงนัดกับลูกกูไว้ว่าสิไปโอนที่บ่แม่นติมื้อนี้หือมึงลืมหือจังได
โอนที่อีหยังข่อยคือบ่เห็นสิรู้เรื่อง
เอาป้าเป็นหยังป้าคือบอกแบบนี้ ก็ป้าตกลงกับผมแล้วอะว่าป้าสิขายที่นั่นให้ผมอะแล้วอีกอย่างอะป้าก็เอาเงินผมไปแล้วพร้อมตั้ง100,000อะ
เงิน100,000เงิน100,000อีหยังกูเอาไปเอาเงินสูมาตั้งแต่ตอนใด
เอ้าก็มือนั่นดิบักเพชรก็อยู่ถามบักเพชรเบิ่งติล่ะ
ใส่หลักฐานว่ากูไปเอาเงินสูมากูบ่เคยบอกเลยว่ากูสิขายที่ให้สู
ปาดป้าคือตอแหลแท้กับป้าเป็นคนเสนอบอกผมเองว่าป้าสิขายที่ให้มื้อน่ะป้าเดือดร้อนบ่แม่นบ่
กูเว้าตอนใด ว่ากูสิขายที่ให้ที่ตรงเนี้ยกูสิเก็บไว้ให้ลูกกูไปไปไปกลับไปได้แล้วอย่ามาหายืนเกะกะหน้าบ้านอยู่นี่
ป้าเว้าแบบเนี้ยป้าสิโกงพวกผมติ
ขั้นว่ากูโกง ก็ไปหาหลักฐานมาติล่ะว่ากูเอาเงินสู่มาตอนใดอย่ามาหาว่ามั่วๆแบบนี้เด้อ กูแจ้งตำรวจมาจับทั้งแม่ทั้งลูกเลยเด้ ไปไปไป
มึงจำไว้เลย ถ้ามึงเฮ็ดกับคนที่หวังดีกับมึงจังเสีย ต่อไปนี่กูกับมึงอ่ะขาดกัน อีขี้โกง
ป้า ป้าบ่เลยโตนผมตี ก็ผมนะ สิหาเงินในแต่ละบาทอ่ะป้าหูบ่ว่ามันยากเย็นขนาดไหนอ่ะ
อันนี้มันก็เรื่องของสูกูซอยเหลือบ่ได้ อยากโง่เองสมน้ำหน้า
แม่ พ่อได้แล้ว เจ้าบ่ฮู้โตเลยติ สิ่งที่เจ้าเฮ็ดอยู่อ่ะมันบ่ถูกต้อง เจ้าสิไปโยนความเดือดร้อนให้คนอื่นเฮ็ดหยังทั้งที่โตเจ้าเองอ่ะเป็นคนก่อขึ้นมาเอง
บักเพชร มึงอยู่ซื่อๆหุบปากไปเลย
แม่ ข่อยสิบ่ทนเบิ่งเจ้าอ่ะเฮ็ดซั่วๆแบบนี้ก็ไปแล้ว อันนี้อ้ายข่อยเอาเงินมาคืน
ฮะ บักเพชรมึงลักเงินกูไปติเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นี่มันเงินกู
นี่มันเงินอ้ายผมบ่แม่นเงินของเจ้า
คืนเขาไปซะแม่ ก่อนเรื่องมันสิแย่ไปกว่านี้อีก เจ้าฮู้บ่คันเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่มีไผจะคบเจ้าดอก เดี๋ยวเจ้าก็เฒ่าตายอยู่คนเดียวอ่ะ
บักเพชรมึงเป็นลูกกูแน่
เศร้าเว้านะแม่ข่อยอยากอายคันข่อยมีแม่ซั่วๆแบบเจ้าอ่ะข่อยบ่มีดีกว่าข่อยอยู่คนเดียวพุ่น คนบ่มีจิตสำนึกแบบเจ้าอ่ะข่อยบ่อยู่นำดอกจำไว้โลด
บักเพชร
โอเค เป็นยังไงแน่ครับม่วนบ่ครับ อันนี้ก็คือผลงานชิ้นแรกของน้องๆทั้ง 3 คนเลยก็ว่าได้นะครับผมมื้อนี้ก็ ผ่านไปด้วยความทุลักทุเลนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆ แล้วก็น้องๆ ก็ดูมีความสุขมากๆ ในการที่ได้ทำผลงานวันนี้นะครับผม แต่ว่ามื้อนี้นะครับจะบอกว่าเฮาสิยังบ่ประกาศผลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิเก็บไว้ถ้าประกาศผลใน EP ต่อไปจังใดก็ฝากทุกคนติดตามนำกันแล้วกันนะครับ
มื้อนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ยาสีฟันจัมโบสไมล์ยาสีฟันสูตรเข้มข้นพิเศษ ยากระไซเส้นตรามังกรดำ ปวดหลังปวดเอว ปวดตามคอเส้นเอ็น ก็ต้องยากระไซเส้นมังกรดำเท่านั้นครับ และอาหารเสริมลดเบาหวานตรามังกรดำ ลดไขมัน ลดระดับน้ำตาลในเลือด น้ำหอมมาติโน มาติโนบ่แม่นน้ำหอม แต่มาติโนคือเวทมนต์
และสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามมาจนถึง EP 9 แล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามความสนุกสนาน ติดตามผลงานของน้องๆทั้ง 3 คนว่าจะมีผลงานดีๆ ผลงานสนุกสนานอะไรกับทางไทแบนด์บ้าง ก็ติดตามได้ทางแฟนเพจ Thaiband Entertainment นะครับรวมไปถึงทาง YouTube ของผู้กำกับโบ้ลิขิตเรืองโหน่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราและน้องๆ 3 คนต้องลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่เทปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ
ผมผู้กำกับโบ้ลิขิตเรืองโหน่งผู้กำกับสายเลือดอีสาน และนี่คือเวทีของคนมีฝัน ผู้ใดอยากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในภาคอีสาน ขยับเข้ามาไทแบนด์แคสติ้งโปรเจกต์